พี่มุก
ติ
ผมพาแฟนใหม่มาให้พี่รู้จัก
สวัสดีค่ะพี่มุก
สวัสดีจ้ะ
หนูชื่อไอซ์นะคะ บ้านพี่มุกนี่สวยจังเลยนะคะ
ขอบใจนะจ๊ะ
โอ้ นี่ Hermes Birkin หรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่จ้ะ
ว้าว ใบนี้หนูก็มีเหมือนกันค่ะ ฝากเพื่อนหิ้วมาจากเกาหลีอะไม่คิดเลยนะคะว่าเราจะมีรสนิยมคล้ายกันแบบเนี้ย
แล้วครอบครัวทำงานอะไรล่ะจ๊ะ
พี่มุก พี่เพิ่งเจอแฟนผมครั้งแรกนะ พี่จะถามประวัติเลยเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะที่รัก คือถ้าเป็นคุณพ่อหนูเนี่ยเสียตั้งแต่หนูตอนเด็กๆแล้วค่ะ แต่ถ้าเป็นคุณแม่ตอนนี้แม่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศอะค่ะ นานๆทีจะกลับไทยที
แล้วน้องไอซ์ล่ะจ๊ะทำงานอะไร
ตอนนี้หนูทำงานเกี่ยวกับบริษัทต่างชาติค่ะ เป็นพวกติดต่อประสานงาน คุยงาน แล้วก็ช่วยลูกค้าดูนั่นดูนี่นิดๆหน่อยๆอะค่ะ
จ้ะ
ขอโทษนะคะพอดีสายนี้ต้องรับจริงๆอะค่ะ Hi James, what's up? What? You just call and say you on vacation? That's it? Are you kidding me? I think I have no time to talk with you. Can we talk later? Okay. Okay, see you.
เก่งมากเลยนะน้องไอซ์สำเนียงก็ดีอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วพี่ไอ้อะเรียนจบคณะบริหารธุรกิจสาขาต่างประเทศเลยนะ แล้วก็อยู่เมืองนอกตั้งหลายปี เรื่องภาษาเนี่ยเก่งแน่นอน
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
จ้าเพราะข้างรักน้องไอซ์จ๊ะถ้าคิดถึงบ้านหรือว่าอยากกินอะไรอร่อยๆเนี่ยบอกพี่ได้เลยนะเดี๋ยวพี่ให้เชฟทำให้จ้ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอ้พอดีถึงเวลานัดแล้วอะค่ะ หนูต้องไปคุยงานกับ partner ต่อ ยังไงหนูขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ
งั้นให้พี่ไปส่งไหม
ไม่เป็นไรค่ะที่รัก เดี๋ยวเขาไปเองได้ ไปก่อนนะคะ
พี่เป็นไงบ้าง ไอเป็นไงบ้าง
ทั้งสวย ทั้งเก่ง แถมยังมีเสน่ห์อีกด้วยนะ แล้วพวกแกสองคนล่ะ ไปเจอกันได้ไง
พี่ก็รู้ว่าผมไม่ชอบเที่ยว ก็เลยเจอกันที่แอปของปู
แอปหาคู่
อืม
แล้วก่อนแกจะคบกันเนี่ย แกไม่สืบประวัติอะไรก่อนเลยเหรอ
พี่ก็รู้ว่าผมเป็นคนรักคนยากจะตาย ไอเนี่ยผมศึกษามาดีแล้ว แล้วอีกอย่างนะ เธอเป็นผู้หญิงที่ดีมาก
จ้า อย่าหลงระเริงจนเกินไปล่ะ อยู่ในโลกความเป็นจริงด้วยเข้าใจไหม
ๆ เข้าใจครับ
พี่ไปทำงานก่อน
โอ้โห กระเป๋าใบหนึ่งเนี่ยใบละ600,000กว่าเลยเหรอ แพงขนาดนี้ใครจะไปมีปัญญาซื้อวะเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ทำไงดีเนี่ย ก็ต้องซื้อของก๊อปเกรดเอดิ แต่ของแบบนั้นมันก็ราคาตั้งหมื่นกว่า เงินเดือนก็ยังไม่ออกด้วย ทำยังไงอะทีเนี้ย นึกออกละ ฮัลโหลแม่ โอนเงินให้หน่อยดิ30,000อะ
ฮะ แม่ก็เพิ่งโอนไปไม่ใช่เหรอไอ้
โอ้ยเพิ่งโอนหนูก็ใช้หมดแล้วไง
โอ้โห รอก่อนได้ไหมล่ะ แม่เพิ่งไปเบิกปุ๋ยมา เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ต้องจ่ายค่ารถไถอีก
แม่ แต่หมอบอกว่าหนูเนี่ยน้ำตาลในเลือดต่ำนะต้องกินวิตามินเยอะๆ หนูต้องเอาตังค์ไปซื้อยานะ
เอ้าไม่สบายอีกแล้วเหรอ เออ งั้นเดี๋ยวแม่รีบโอนให้เลยนะไอ้ใช้จ่ายประหยัดหน่อยนะลูก ช่วงเนี้ย ที่ไร่เราไม่ค่อยดีเลยอ่ะ ข้าวที่ปลูกไว้ก็ไม่ค่อยงามฝนมันไม่ตกอ่ะ
เฮ้ย รีบๆโอนมาเถอะพูดมากอยู่ได้น่ารำคาญหนูจะต้องเอาตังค์ไปซื้อยาแค่นี้นะ โอ๊ย นี่วิน คอยดูนะ ฉันเนี่ยจะเข้าไปเป็นสะใภ้บ้านนั้นให้ได้ แล้วฉันก็ต้องท้องกับพี่อติให้เร็วๆที่สุดด้วย
ถึงตอนนั้นเนี่ยก็อย่าลืมกันแล้วกัน
นี่ ไม่ลืมหรอกนะไอ้ผัวโง่
ไอ้พี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่รีบมา
น้องไอซ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ามาหาติเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะพี่มุก โห นี่เวลาพี่มุกจะไปไหนตอนไหนนี่นั่งรถตู้แบบนี้ตลอดเลยเหรอคะ
พอดีว่าช่วงนี้พี่งานแน่นนะจ๊ะ
โห เอาจริงๆหนูก็มีเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่ว่าพอดีว่าแม่อยากให้ปลอดภัยกว่านี้ก็เลยซื้อรถพร้อมคนขับให้ด้วยอะค่ะ
เหมือนกันเลยเนาะยังไงพี่ไปก่อนนะตามสบายเลยจ้ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอ้ พี่เสร็จแล้วครับ ไปกันเถอะ
ได้ค่ะ ฮัลโหลแม่ แม่รีบขายบ้านแล้วก็ขายนาเอาเงินมาซื้อรถให้หนูได้ไหม
จะบ้าเหรอ ถ้าแม่ขายบ้าน ขายนาแล้วจะไปนอนที่ไหนจะเอาอะไรทำมาหากิน
โอ๊ยแม่ งั้นเอางี้หนูขอพูดตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมเลยแล้วกัน ตอนนี้หนูมีแฟนที่รวยมากๆนะ แล้วหนูอยากให้แม่เอาเงินมาให้หนูให้หมดก่อน คือถ้าหนูแต่งงานแล้วเข้าไปอยู่ในบ้านเขาเนี่ย หนูก็จะกลายเป็นเศรษฐีกลายเป็นคนรวย ถ้าถึงตอนนั้นเนี่ย แม่ก็จะซื้ออะไรอยากได้อะไรเดี๋ยวหนูซื้อให้หมดเลย
ไอ้ ทำไมแกเป็นคนแบบนี้ฮะ โกหกเขาทำไม รู้ไหมว่าโกหกมันไม่ยั่งยืน สักวันหนึ่ง ความจริงก็ต้องเปิดเผย และถ้าเขารู้ว่าแกโกหกเขาอ่ะเขาก็จะดูถูกแกมากกว่าเดิม
โอ้ยแม่ ตอนนี้มันไม่ใช่เวลามาพูดเรื่องอะไรไร้สาระแบบนั้นนะ ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆ ถ้าแม่ไม่ช่วยหนูแล้วใครจะช่วยหนู
ไอ้แกรู้หรือเปล่าว่าทุกวันเนี้ย นอกจากทำไร่ทำนาแล้วอ่ะ แม่ต้องหางานพิเศษทำเพิ่ม เพื่อให้แกมีชีวิตสุขสบายในเมือง นี่ทำไมแกคิดโง่ๆคิดจะใช้ทางลัดแบบนี้ฮะแม่เสียใจนะ
แม่ หนูขอร้องแหละนะ หนูถือว่าหนูขอนะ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 
ไม่รู้แหละแม่ไม่อยากคุยกับแกแล้วแม่มีงานต้องทำ
แม่ แม่เดี๋ยวก่อนแม่ แม่ โอ๊ย แม
ไอ้
่ อย่าบอกนะว่า งานพิเศษที่แม่บอกว่าทำเนี่ย คือการขัดส้วมอ่ะ ไปลาออกเดี๋ยวนี้เลย
ไอรู้จักพนักงานทำความสะอาดผู้หญิงคนนั้นด้วยเหรอ
แม่มาจากนครละ
ในนครนิวยอร์กค่ะ